อ่าสวัสดีเพื่อนๆนะครับพามาดูอีกหนึ่งคันนิสสันฟรอนเทียนะ เครื่อง สามพัน นะครับตัวนี้ กับอาการหยังนะครับผมนะ อาการก็คือสายพานหน้าเครื่องตัวนี้มันขาดนะครับผมอยู่หน้าเครื่องนะ มันขาดเกิดจาก นะชุดคอมแอร์ตัวเนี้ย นะลูกปืนคอยคอมแอร์มันแตกนะครับผมนี่นะครับผม นะ หลังจากที่มันแตกแล้วกัน นะเฮ็ดให้โมเลตัวนี้หยุดการทำงานหยุดการหมุนนะครับผม นะ นะหลังจากหยุดการหมุนแล้ว นะเครื่องยนต์มันก็จะเดินอยู่ตลอดแล้วก็พาสายพานเส้นเนี่ยทำงานอยู่ตลอดนะแล้วก็มาเสียดสีครับเหล็กที่มันหยุดการหมุนนี่นะครับโมเลนี้ สายพานหน้าเครื่องก็จะไหม้กรอบควันนะครับออกเต็มฝากระโปรงนะ นะตัวไม้เราก็ซื้อมาแล้วนี่นะครับลูกค้าซื้อมาให้นะครับ นะตอนนี้แยกยังไม่ทันได้ประกอบนะมันเป็นค้อยหนาคอมแอร์นะครับพี่น้องนะ นี่สายพานก็ซื้อมาใหม่เป็นล็อกนะชุดนี้เรียบร้อยนะครับ มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพามาดูนี่นะครับ อันนี้ก็คือหน้าเครื่องยนต์เนี่ย นี่นะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถอดออกมาแล้วนะจะมือจังน้อยนะครับผมนะ นี่นะ ถ้ามีเสียงดังอยู่หน้าคอมแอร์นะครับผมนะผมแนะนำให้นะเข้าไปที่ร้านแอร์หรือไปที่ช่างที่เพิ่นถอด test ประกอบได้นะครับผมให้เพิ่นถอดเปลี่ยนให้นะก่อนที่พี่น้องสิเสียเงินหลายนะ นะถึงสายพานก็ต้องซื้อใหม่นะครับผมนะ นะคลิปนี้ก็เบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องนะรีบแก้ไขนะครับผม นะ นี่นะครับผมคันนี้นะ นี่ ได้อะไรมาใหม่แล้วแอร์ก็จะบ่เย็นนะครับผมนะถึงแอร์เย็นก็มีเสียงนะครับจะมีเสียงดังแจ๊ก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 นะครับ เดี๋ยวเวลาเปิดแอร์เนี่ยมันจะใส่ ดูดนะครับตัวคอยล์มันจะดูดให้แอร์ทำงานให้คอมแอร์ทำงานนะพอคอมแอร์ทำงานแล้วมันจะเกิดการมีเสียงดังนะครับผมหรือพอปิดแอร์ก็มีเสียงดังแต่มันเป็นหนักๆนะครับผม จะดังหนวกหูดังซัดซัดซัดอยู่เรื่อยนะครับผม นะแนะนำให้เปลี่ยนออกนะครับผมอย่าให้ล่ามนะ ถ้าล่ามแล้วเนี่ยได้ซื้อสายพานใหม่นะ นี่นะครับผมนะอีกอย่างถ้าเกิดมันใหม่นะครับมันใหม่จนลูกปืนแตกนะครับพอเลยหยุดการทำงานถอดยากนะครับผม อ่าพอถอดยากแล้วรื้อยากถอดยาก สร้างเพิ่นก็สิคิดราคาเพิ่มนะครับผมนะคิดค่าเสียเวลาถอดยากรื้อยากเพิ่ม นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ แก้ไขก่อนที่มันจะเสียหลายก่อนที่มันจะลามนะครับอ่าผมก็ พอได้ติดตามคลิปของผมอยู่ผมก็พยายามแนะนำนะเพื่อบ่ให้เกิดความเสียหายมันหลายเพราะ แล้วก็เงินในกระเป๋าเฮาก็จะบ่เสียออกไปหลายนะครับผมบ่เสียเวลาหลายนะ เฮาแก้ไขก่อนที่มันจะลามมันจะเสียหลายนะ นะก็เป็นความรู้ดีๆนะครับมาฝากนะ อ่าท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามในช่องของผมนะครับผม นะ อ่าจังได๋ก็อยู่ดีมีแรงปีใหม่นะครับผมช่วงปีใหม่นี่ก็ อ่าเป็นวันหยุดของหลายๆท่านหลายๆคนนะ แต่ว่าปีใหม่อยู่อู่นี่ก็อาจจะ อาจจะบ่ได้หยุดหลายมื้อนะครับหรืออาจจะบ่ ก็หยุดแน่บ่หยุดแน่นะครับผมนะไปตามเหตุการณ์เบิ่งรถเข้ามานะ เนี่ยปีใหม่เพิ่นเอามาจอดเต็มเลยนะครับผมนะ ในช่วงปีใหม่นะครับผมถึงหน้าบ้านนะครับ นะลูกค้า ทางการเกษตรก็หยุดเฮ็ดอ้อยนะครับผมหลังจากหยุดเฮ็ดอ้อยแล้วเพิ่นก็ ในช่วงหยุดนี่ครับเพิ่นรถมาให้ช่าง ดูแลในช่างซ่อมนะครับนี่นะครับผมทางหน้าบ้านนะครับผม นะ ก็เลยเป็น อ่าเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงซ่อมของรถยนต์ในช่วงปีใหม่นะ อ่านะครับผมวันนี้หลังปีใหม่เดี๋ยวเพิ่นก็สิเร่งเอานะครับผม นะ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องของผมนะ เออถ้าพอมีประโยชน์มีสาระก็อย่าลืมนะครับ อ่าติดตามนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะเดี๋ยวนำสิ่งที่มีประโยชน์มีสาระมาเล่าสู่กันฟังนะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแค่นี้สวัสดีครับผม